สวัสดีครับ คุณผู้ชม ผมอัวจากช่อง Living of Things มาชมกันที่งานบ้านและสวนนะครับ มาเจอสิ่งที่สะดุดตาที่บูธ Koze นะครับ จะเป็นเก้าอี้แบบนุ่มๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ในงานเราจะนำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ไปตกแต่งบริเวณไหนของห้อง แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆแบบไหนบ้าง สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้นำนิดนึงครับว่าวันนี้มีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมบ้าง
สวัสดีครับ ได้ครับ ก็ Koze เฟอร์นิเจอร์นะครับ เราเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่อยากจะสร้างเฟอร์นิเจอร์ที่มันสบายก่อน ก่อนที่จะสวยฮะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นตรงนี้มันหน้าตามันจะคล้ายๆกับ bean bag ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีศัพท์เฉพาะ คือมันจะเรียกว่า not a bean bag เพราะว่าข้างในของมันนะครับ มันเราไม่ได้ใช้พวกเม็ดโฟมที่เป็นต้นกำเนิดของ
ครับ
bean bag แต่เราจะใช้
อ๋อ
memory foam ฮะ
ใช้ memory foam แทนตัวเม็ดโฟมเดิม
ใช่เดี๋ยวโทษนะฮะคือมันจะแบบนี้เนี่ยคือมันจะนุ่มสบายกว่านะครับนุ่มสบายกว่าแบบเม็ดโฟม
อืม
แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยจะนานกว่าอ่าอย่างตัวนี้มันจะนานประมาณ
อืม
ห้า ปีเลย โดยที่ไม่ต้องเติมอ่าข้อดีการหนึ่งคือมันจะคงความสวยให้กับบ้านเราไปตลอดฮะมันจะไม่แฟบ
อืม อ่าขออนุญาตนะครับ โอ้ โอ้ ให้ตัวดีกว่าตัวเม็ดโฟม เวลาเม็ดโฟมเวลานั่งไปแล้วจะรู้สึกจะแตกต่างจากอันนี้ อืม
ใช่ครับ อันนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเรานั่งบนเตียงบนโซฟาอะไรแบบนี้ ลองนั่งเป็นไซส์ M ไหมฮะ
อ่าครับ นี่คือใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
โห นี่โดดลงไปได้เลยเนี่ย
โดดได้เลยฮะ จริงเราอยากให้ลูกค้าทุกคนโดดลงไป
อ่าเดี๋ยวผมลองนะ
จะเหมือนแบบนอน
ผมลองนะคุณผู้ชม เอาใหม่นะครับ ผมลองเลยนะครับ โอ้โห ยุบไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าโอเคเลย
คือเราทำตัวนี้มาสองปีครับ แล้วก็ลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาก็จะบอกว่านุ่มสบายมากอยากนั่งแต่ไม่มีที่วางแล้ว
อืม
อ่าเราก็เลยทำตัว เอ็กซ์ เอส ออกมาไว้ในห้องนอนก็ได้ครับแทนที่จะเป็น
อืม
armchair ที่อยู่ในห้องนอนก็เปลี่ยนมาเป็น Koze อย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่แต่ว่าตัวนี้มันก็จะไม่ได้สบายเท่าตัวใหญ่แต่มันจะมีวิธีนั่งให้มันสบายเหมือนกันฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวโทษนะครับ
อ่ะลอง
เดี๋ยวผมจับให้ฮะ
สาสาธิตได้เลยครับ ไม่เป็นไร
อ๋อนี่ครับเราก็จับเอียง สี่สิบห้า องศาฮะแล้วเวลาเรานั่งเราก็นั่งตรงแถวๆนี้
อ๋อเอียงสี่สิบห้า
ครับ ใช่พอเรานั่งลงไปเนี่ยมันจะรับหลังพอดีครับแต่ว่าต้องนั่งกึ่งนอนนะก็จะเหมือนแบบรับหลังพอดีถ้าเรามีตัวที่วางเท้าอย่างเงี้ยมันก็จะนอนไปได้เลยครับ
ก็ อืม อืม เราก็คือขาขึ้นได้เลย
ใช่ครับผม
อืม โอเค ก็คือขนาดกระทัดรัดลงนะครับ
ใช่
เวลาจำหน่ายนี่ในงานนี่ขายเป็นเซ็ตหรือว่าแยกครับ
จริงๆเราจะขายแยกแล้วก็ขายเป็นเซตด้วยฮะถ้าเกิดขายแยกเนี่ยเฉพาะตัว เอ็กซ์ เอสนะครับราคาปกติ
ตัวนี้
เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ในงานก็จะเหลือ แปดพันเก้าร้อย
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นเซตนะฮะก็จะมีโปรสองแถมหนึ่งเลยนะครับ
ก็คือตัวนี้กับ ก็คือเป็นเป็นคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ซื้อสองชุดแถมอีกหนึ่งชุดเลยฮะ
อ๋อ ก็คือไปจัดบ้านได้แบบนี้เลย
ใช่ครับผม ใช่
อืม
ก็จะได้ทั้งหมดสามชุดนะ
และการรับประกันในส่วนของตัว Memory Foam
ก็ถ้าเป็น Memory Foam เนี่ยเราจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีครับ
เรื่องของการถอดซักคือด้านนอกซักได้ตามปกติ
ใช่ตัวผ้าด้านนอกของเราจะซักเครื่องได้ครับ ก็ข้างในมันจะมีซับในอีกชั้นหนึ่ง อ่าแล้วก็ถอดเอาตัวข้างนอกไปซักได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอนาคตใช้ไปเรื่อยๆแล้วโฟมมันนิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เราก็แค่เติมโฟมเข้าไปนะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนใหม่เลยนะฮะ
อ๋อ ก็เดี๋ยวฝากในส่วนเว็บ Facebook นิดนึงว่าจบจากงานนี้แล้วนะครับสามารถติดตามแบรนด์ Koze ได้ที่ไหนได้บ้างครับผม
อ๋อได้ครับทักเข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะครับ Koze Furniture นะฮะ ครับผม หรือทาง ไลน์ ก็ได้ครับ at at sign Koze Furniture เหมือนกันครับ
จะตกแต่งบ้านแล้วก็อยากจะพักผ่อนนะครับหามุมพักผ่อนสบายๆนะครับสวยๆภายในบ้านก็สามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ Koze ไปได้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ